สวัสดีครับ วันนี้ปังได้มาทำบุญที่วัดคำชะโนด 2 คลอง 11 นะครับ ปังมาไม่ทันพระฉันเช้านะครับ ปังก็เลยมาตอนเพลนะครับ ก่อนอื่นปังจะพาดูรอบๆบริเวณก่อนนะครับ ตะกี้ที่เห็นนะครับเป็นเกาะกลางน้ำพญานาคนะครับ แล้วก็นี่ที่ไหว้พระนะครับ ร่วมอนุโมทนาสาธุบุญไปกับปังด้วยนะครับ ท่านสวยงามสง่ามาก แล้วก็มาเข้าครัวในวัดนะครับ ซึ่งปังได้เตรียมอาหารมาจากบ้านแล้ว ก็มาจัดใส่จานใส่ถาดเพื่อจะนำไปถวายเพลให้กับพระสงฆ์นะครับ ชมอาหารนะครับ ที่จะถวายเพลให้แก่พระสงฆ์มีอาหารคาวหวานมีขนมนะครับ พี่ๆครับมาร่วมถวายอาหารกับปังนะครับ พระท่านจะได้ฉันเพล
ไม่เป็นไร
วันนี้เป็นวันพระนะครับ ปังจะชอบมาที่วัดคำชะโนด 2 คลอง 11 นะครับ
มาพี่ตีค่ะ
อยู่ไม่ไกลจากที่ปังอยู่เท่าไหร่ ตรงนี้จะอยู่รังสิตคลอง 11 นะครับ
สาธุจับได
วัด้นี้สงบร่มเย็นมากเลยนะครับ เป็นวัดที่
นี่พี่เอาใส่
สร้างขึ้นมาประมาณสัก 4-5 ปีได้มั้งครับ
ไปยื่นไปหมดเลย
ปังก็ได้มาทุกปี บางทีก็ปีละ 3 ครั้งบางทีก็
เอาเลยทีเดียวไปเลยเออ
2 ครั้ง ถ้าปังว่างปังก็จะมาที่วัดนี้เป็นประจำนะครับ
สาธุ
ถวายอาหารเพลไปกับปังนะครับ ฝนก็ตกลงเม็ดปล่อยๆนะครับ
จับได้
วัดนี้นะครับถ้าใครจะมาบวชชีนะครับ
น้ำด้วยค่ะ
มาถือศีลก็สามารถมาลงทะเบียนได้นะครับกราบอนุโมทนาสาธุไปกับปังด้วยนะครับ นี่ครับลานที่นั่งสมาธินะครับ ในบริเวณนี้เลยนะครับ แม่ชีก็จะมีหลายท่านมาก อันนี้ก็จะเป็นกุฏิที่ปังมาถวายอาหารเพลนะครับ จะมีคลองน้ำล้อมรอบกุฏินะครับ ส่วนข้างนอกนี้ก็จะเป็นที่จอดรถนะครับ อยู่นอกวัด แต่ก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกเลิฟทุกไลค์ที่ติดตาม สวัสดีครับ